กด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 
ดอมทูเปอร์น่าสนใจแต่ว่าฮิว ฮิวแบบไอ้นี่น่าดีกว่าคิดว่า
อุ๊ยว้าวเจอของอย่างไว
ด่านเหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ
ประกอบหนึ่งสี่สั้น
ด่านนี้มัน
มันมีด่านเดียวปะวะ
ด่านนี้นี่ อะไรวะอันนี้มัน
ด่านเมื่อวาน
ด่านในดวงใจเรานี่
เออด่านคอมคิวสามเมื่อวานนี้จัดเลยไหม
จะใช้ได้หรือเปล่าเออ
เอาลองดู
เหรอ ก่อนก็ได้
เออต้องลอง หวานนี้ต้องมาแล้วอ่า
เออ
ไม่ได้ก็เปลี่ยนตัว
ให้ไอคีมันเล่นไอ้นี่ไหมตัวจ่ายเกาะไหมไอ้ไอคีมึงเล่นตัวเดิมก็ได้เดี๋ยวกูเล่นตัวจ่ายเกาะ
อ่ามีคนกดไปแล้ววะกูเล่นนี้เหี้ยนี้แล้วกันมีคนเอาไอ้นี่ไปละ
ตัวใจก่อนดูมอะ
เออ
เรามีคนเล่นไปแล้ว
อ่ะเหลืออะไรวะเนี่ย
จิมได้นี่
หรือจิมหรือจิมกับตัวใส่เกาะ
จะเล่นใส่เกาะให้กูใส่เกาะไหมหรือว่ามึงจะไปจิม
อืม เดี๋ยวกูเล่นดูเหมือนกันนะ
แล้วแต่ เอ๊ะ
ดอมทูเปอร์
นี่เปล่าฮะทำไมไป
ตัว F ทำอะไรวะ อ๋อเป็นระเบิด
ไอ้นี่ไงแย่งแย่งพื้นที่กัน
มันถามว่าตัว X ทำอะไรไม่ใช่เหรอ
มาเรื่อง เรื่องชลมุนนะพวกพวกกูเก่งไงสัส
ตัว E นี่คือหายตัวใช่ไหม
มันถามเรื่อง skill ไม่ใช่เหรอไม่ได้ถามเรื่อง
ไอ
เอ บี ซี
ตัวกูตัว F ทำอะไรเลยนะ
ตัวเมืองตัวอะไรวะ
ดูมดูม
จอม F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 
เลเซอร์บีม
F F ทำอะไรวะลืม
C C C
เออกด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 ไปเดี๋ยวก็ได้
เออ
ซ้าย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 
เอ็มดาวไซด์ไม่ได้ด้วยปืน
ไปหลัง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 เข้าหลังเข้า
กูมาสี่แล้วนะ
กูกำลังไปเหมือนกัน กูอยู่หลังเนี่ยเลย
เมื่อกี้มันปะทะกันหน้าทางออก้
โอ ย ก็กูตาย
โหลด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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันโลมันโลมากมันโลมากล้มตัวเลย
ไม้ข้างข้าง
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ระวัง โอเค
ตายตาย
กำลังไป
กูว่าอย่างงี้กูเล่นเอ่อ
capture C อยู่
จิมอาจจะไม่ดีอะไร บินตามไปนี่เว่ยเว่ยอยู่เว่ยหน้ามึงซ้าย ตัว
ตายรถถังมันตาย
อุ้ยกูโดนตันโอ้โห
ตามมันไป ตามไปตามอยู่
ตายแล้วตายแล้ว ซ้ำด้วยซ้ำด้วยสัตว์
ขึ้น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 
กำลังไปกำลังไป อืม
เออตายใบเวน
ให้มีตัวมีตัวเดินเดินเข้าซ้ายนะระวังด้วย
โอ้ย
กูเข้ากูเข้ามาในไซต์แล้วอ่ะ
ออมได้ไหมคะ
ขออีกคนนึงขออีกนึงคนนึงเข้ามา
กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาอยู่
กำลังเข้าไป จิมจิมจิมจะตายแล้วนายไบ
ตายตาย
ตายตาย
เลือดกูเหลือสี่
ไวฮิว
โอเค
ตัวคิวกูทำอะไรได้วะตัวเนี้ย
อ่าตัว A ตัว A
ตัวอะไรวะ
ของมึงตัว Q คือพุ่งไปข้างหน้า พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ตันทุกตัวที่โดน
อ๋อ ที่มันเป็น
พร้อมทำ damage ด้วย
ที่มันเป็นลูกขวานเนี่ยนะ
เออ
อยู่แล้ว
โอ้ยเหี้ย
นึกว่าที่ลูกขวานกูมาเอแล้วมาเอแล้ว
แป๊บแป๊บเมื่อกี้แม่งเจออุ้ย
จะตายตัวหนึ่งละข้างล่างอะ
เอ้ากูให้ก่อนผิดคน
เว้ยเว้ยระวัง เว้ยเว้ยถอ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 ย
ไว้ไว้ถอยมากันไว้
เอาหนึ่งเอาหนึ่งโอเคได้อยู่
ชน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 ตันหมด
หลัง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 เข้าหลังเข้า
เอเอ
ตันหมด
หลังเข้า
เอ กูลงมา A แล้ว
ช่วยช่วยนิกก่อน ล่างล่างล่างปูปูอยู่ล่าง
ตันหมดแล้วอะเมื่อกี้
เออกูจ่ายโล่
โอ้ยยืดติด อ่า
ปูตายแล้ว โอ้ย
ไม่ทัน
บาบาทอสทุบพังเลย
ระวังไป
โอ้ตายวะได้ทันยังวะ
<laughs> ปู่มันยืนนิ่งเลยวะเมื่อกี้
กูกูจะอันติ
เอออันติเอาเอาแบบ หมดเลยอะเอาให้หมดอะ
เออ เออ
เออ
ได้สองตัว
เออ ตอนนี้กูกลับไปยึดเอ
เข้าไปเข้าไป
โอ้ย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 บาทอสอยู่ข้างในอยู่โอ้โห
เอแล้วไปเอแล้ว
บาบาทอสจะตายแล้ว
ตายตายตาย
ตายตายตาย
ตายแล้วบาบาทอส
เออเออ
ยึดเออยู่ยึดเออยู่
กูแตกนะกูแตกนะ
โดนที่อะไรวะป้อมปืนเหรอ
ไปบีไปบี
สวย
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ยไอตัวเหมือนกูจะตายแล้ว
ไอ้ตัวมันกู เฮ้ยเฮ้ยหลังขวาขวา
โอ้
ไปบีไปบีไปบี
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโอ้โหกูยิงโอ้ยไอ้เหี้ยกูยิงบาซูก้าใส่ตัวเองไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยเหี้ย กูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้อ่า
กันแทงจะตายแล้ว
ชิบหายละรอ regroup เลย
เมื่อกี้โยก โยกแล้วเมื่อกี้เพื่อนยังไม่มา
ข้างบน
หลัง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 
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยทีเดียวตายเลยสัตว์
ตัวมันกูอย่างนั้นเลย
มันครึ่งหลอดแล้วอะเมื่อกี้
ตัวมันยังแรง
จับอยู่จับอยู่
ไปไปยึดบียึดบียึดบี
อยู่อยู่อยู่ อยู่แล้วอยู่แล้ว
สวย
บาบาทอสบาบาทอส
กูกำลังไป
ตายซะ
โอ้ยกูโดนอะไรวะ
อ้าว
โอ้ยโอ้ยชุบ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 ได้ไหม
อ่าบาบาบาทอนอันติ ตายบาบา
ไม่ได้ละชุบ
โอ้ย
กูว่ากูเปลี่ยนดีกว่า
เออ มึงเปลี่ยนใช่ไหมเดี๋ยวกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนเล่นตัวเดิมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนไอ้เนี่ย
อ้าวกูตาย เฮ้ย
เปลี่ยนยังนะ
ยัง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 เพราะว่า skill ulti มันครึ่งหลอดแล้ว
อืมจะตายตัวหนึ่งแล้ว เออเหี้ยนั่นแหละ
อ๋อ
เข้าบีเข้าบี
เขาซีเขาซี
สวยเพื่อนสวยเอาซีแล้วนี่หว่า
ระวังระเบิดไบไบระวังระเบิด
ซีเขาซี
อ้าวเหี้ย
มันมีระเบิดลอยกลางอยู่อากาศกลางอากาศอยู่มัน ulti
ไม่ทันเลย
อืมอืมอืม
กำลังจะพุ่งไปเก็บไอ้นี่เลย
นั่นแหละมันดูดติดเข้าไป
กำลังไปกำลังไป
โอ้ยเฮีย มาจากไหนวะ
เว้ยแต่คูหลังกู
โอ๊ย
ระวังระวัง
โอ๊ยกูไอ้เหี้ยแม่งให้โลเพื่อนไม่ทัน
อืม
ชุบไม่ทันอีก
ไอ้ใบแม่งแดดโดน ulti เต็มๆเลยเมื่อกี้
อืม
พลาดไอ้เหี้ยนิดเดียว แม่งจะได้หนึ่งจุดแล้ว
เออได้สองตัว
ตะคูตะคูข้างนอก
โอ้โอ้
เข้าไปเข้าไป เดินเข้าไป
ยึดยึดยึด โอ้ไม่ทันอยู่ดีวะ
ไม่ทันวะ นิดเดียวเองอ่ะ
อืม ไม่ทัน
เฮ้ยเอ็กต้าเอ็กต้า
เฮ้ยเอกตาท
ได้อยู่ได้อยู่
ตั้งทาง
ต้า ต้องอยู่จนกว่าจะเข้าแปดจุดห้า เราจะไม่ยอมให้มันได้ เราจะไม่ยอมให้มันได้
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
ำโอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกูสไลด์เพลินเลยนะ ยิงโลให้เว้ย
กูจะตายแล้ววะเออ
โอ้ยกูแตก
อุ้ย โดนคู่ ล้ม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 
ยืนไว้ยืนไว้เก้าสี่แล้วเก้าสี่แล้ว
หลัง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 
กูกำลังไปกำลังไป
นิดเดียว
เร็วๆไปให้ทัน
เฮ้ย
นิดเดียว
ไปให้ทัน
อีกนิดเดียว
ไปให้ได้
ชนะไอ้สัสเอ้ย
โอ้
หนึ่งไอ้นี่เอ้ย
มาราวแรกชนะแล้วมาต่อราวต่อไปเฮ้ย
เออ
เกมมันบาดี
มันอาจจะเป็นสามเราก็ได้นะ <laughs>
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เดือดจัดจ้า มันก็จิมตัวเดิมแหละ
มันก็หนุกนะตัวเนี้ยแต่เสียอย่างเดียวมันฮิวให้เพื่อนไม่ได้อะ
ใช่ แต่กูเห็นมึงมึงกูเห็นมึงผิวอยู่นะไปแบบพุ่งไปพุ่งมาแล้วยิงเดี๋ยวยิงนะ
มันก็พอได้อะแต่กูชอบฮิวให้เพื่อนมากกว่าแบบมันดิไอ้นี่มันก็หนุก
ได้ได้โล่ในกูช่วยหลายรอบแล้ว
คนละแบบ
อืม
อ้าวเฮียเอ้ยพูดกูกำลังจะเปลี่ยนตัวกูไม่กล้าเปลี่ยน
พูดดักมันไว้
กู
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังเลือกกูกำลังเลือกตัวอยู่
กูได้ เมื่อกี้กูกำลังจะตายแล้วอ่ะได้โล่ไอ้เน็กปุ๊บแบบอุ้ยต่อชีวิตอ่ะ
กูกำลังแบบโอ้ยกูจะเลือกตัวอะไรดีวะได้โล่ได้ช่วยไหมกูแบบ
โล่มันเด้งทันทีไงฮิวมันค่อยๆเด้ง
เออเลือดเลือดกูมันไอ้นี่แบบเหลือร้อยกว่าๆแล้วอ่ะไอ้เน็กแม่งยิงโล่มาเป็นห้าร้อยอ่ะ
โคตรเหี้ย
เออแต่ต่อได้นานต่อได้นาน
อย่าง
เออมันต่อ
ก่อ
เหี้ยเลย
ได้นานมากอ่ะ
มันขึ้นก่อมันขึ้นเลยไงแต่ว่าเออแต่ว่าฮิวมันสักพักอะ
ไม่เดี๋ยวมันจังหวะแบบกูกำลังเลือกตัวอยู่ได้โล่ได้ช่วยไหมกูแบบ
กูก็เห็นแล้วแหละ
เอ
สัตว์
เอนี่นะเอเอไอห้องกลางเลย
ไป
ไป
กำลังไปกำลังไป
ตึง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 
ยิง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 ไปแล้ว
บายบายหลังมึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้อมไปแล้ว กูเข้าไซด์นะ
เข้าเลย
โอ้โหไอ้ปู่
ไอ้หลังตายแล้วกูยิงให้แล้ว
สวยสวยสวย ปู่มันหาชีวิตมาก
ข้างล่าง
เฮ้ย
กูรีกูรีกูรี
เฮ้ยกูโดนตันกูโดนตันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายสองตายสองกูยิงแล้วกูยิงแล้ว
สวยสวยสวย thank you thank you
ช่างซ่อมประจำยาน
เหี้ยเอ้ยแม่งมันเก็บฮิว
โอ้ยไบค์กูกูให้โลมึงยื้อไว้ยื้อไว้
สัตว์เอ้ย ตาย
ตายตายตายมันตายมันตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูชุบให้เดี๋ยวกูชุบให้
ในไซด์ในไซด์ในไซด์ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่ได้มันมันยิง
โอ้ยไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ตายวะ ไอ้เหี้ยนั่นน่ะตายแล้วไอ้ตัวที่กูชอบเล่นอ่ะไอ้ธงฟ้า
ไม่ยิงไม่รอไม่ไม่ได้ไม่ได้
ออกไปดีแล้ว
โอ๊ย
กำลังไปกำลังไป
เน็กเน็ก โอ้โห เลือดน้อย
เมื่อกี้เหลือกูกับมึงสองคนด้วยนะ
กำลังกำลังกำลังเข้าไซต์
ใช่
อ้อ
เฮ้ยกูตายกูตายใจะเย็น
เฮ้ยไอ้ไอ้ทอสไอ้ทอส
ห่วยพึ่งวาเว้ยแตกพ่ายเลย
อะไรไอ้เหี้ยจะมาเอากูยากหน่อย
อืม
ไป
ไว้เก็บเลือด
เก็บแล้วเก็บแล้ว กำลังกลับเข้าไซต์
เฮ้ยโอ้โหตาคุ
โอ้ยเหี้ยแป๊บเดียวกูเหลือสองร้อยเลยวะโอ้ตายเหี้ยเอ้ย
โอ้ย
เหี้ยนั่นยิงแรงอย่างเหี้ยเลย
โอ้ยเหี้ยหลัง
มันมีข้างบนด้วยชั้นชั้นนั้นอ่ะ
อ้อกูตาย
ซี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 ไปซีไปซี
ซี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตายกูตาย
หลังหลังหลัง
รอรอรอ ไปไปไป
เห็นแล้วคีกูกำลังไปช่วย ดึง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 
ดึงเพื่อน
ไปโถมตีกันแล้ว
กำลังไป
ตายหนึ่งตายหนึ่ง กูมาซีละ ไอ้ข้างบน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 
โอ้ โอ้ย
ตายตายตาย
โอ้ย
ไอ้เชี่ยนี่อะไรเนี่ยยูนิคอร์นเหรอวะ
ไม่ไม่ไอ้นี่เอ่อเทิร์นเอ
อันติ
เปิดเอ โอ้ยโอ้ยลบข้างบนข้างบนเคลียร์ไปแล้วข้าง
กูเคลียร์
ไอ้ทอสไอ้ทอ
ล่างล่างบาบาทอส
เคลียร์เคลียร์กูข้าง
สไอ้ทอสไอ้ทอ
บาบาทอส
บนให้ละ
สไอ้ทอส
กูตายกูตาย
กำลังขึ้นไปขึ้นไปมันไปข้างบนแล้วไปข้างบนแล้วบาบาทอสไปข้างบนแล้ว กำลังไป
ผิวผิว
ไอ้ ไอ้นี่ตายละเออ
แบบเร็วนะ
ไอ้ที่เมื่อกี้กวนตีเข้าไปโดนสองตัว
ไป อัน
โอ้ยอีกที่กูโดนตันโอ้ยบาบาทอสอีก
กูอันติพร้อมนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาซีเราไปแล้ว
กำลังไป
regroup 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 regroup
เฮ้ยแป๊บนึงกูแตกกูแตกเดี๋ยวกูเกิดกัน
กูกำลังไปเหมือนกัน
เปิดอันติ
ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ
แล้ว ที่ได้ตัวเดียว
โอ้
เปิดเลย
จะตายแล้วไอ้เชี่ยนั่นน่ะเอาให้ตาย
โอ้ยยี่โดนตันเปิดเอ้ย
อืม
ไปลูกอะไรลูก อะไรลูก
เอเอกลับไปเอกลับไปเอ
คิดว่า อ๋อ
ไปกลับไปกูมาเก็บนิ้วอยู่
หลัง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 มีการแทงไปข้างหน้าแล้ว
เอาเอ
ไปเอไปเอไปเอเดี๋ยวกูกระซวกหลังมันให้
โอ้โห อืม ขีดแล้ว ทางกำลังเคลียร์
สวยสวยสวย
อ๋อเยี่ยโดนตันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
capture A แล้ว A A A โอเค ตาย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 กูเนี่ยกูเนี่ยจะตายแล้ว
แป๊บนึงโลกกูคูลดาว
ข้างบน
เออ
โทษโทษกูเห็นอยู่
ไม่เป็นไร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 
ข้างอยู่ข้างอยู่
ไงเว้ยชุบไงเว้ยชุบ
ซ้อมเลยซ้อมเลยเออสวยสวย
โอเคโอเค
ข้างบนข้างบนเอาข้างบน
กูว่ากูออกไปยิงข้างนอกน่าจะ work กว่า เนี่ยอย่างเงี้ย
อืมเกิดเอตายซะ
โอ้ตาย กูตายกูตาย
แป๊บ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 กูชูไม่ได้กูชูไม่ได้ กูชูไม่ได้กูชูไม่ได้
ไม่ได้ ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
ได้อยู่
กูชูไม่ได้
หิวไม่ทัน
บีบีบี
กูชูไม่ได้โอ้ยกูชูไม่ได้โอ้ย
บีบี
ย้ายใจพอดีย้ายใจพอดีย้าย
ย้ายย้าย
ย้ายไป
ใจพอดี
ย้ายย้ายย้าย
ย้าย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 
ไอ้เหี้ยกูตาย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไปกับกูเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหโดนไอ้ทอง
วิ่งซ้าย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 
ไปเลยไปเลยไปดีไปดีไปดี
เออกำลังไปกำลังไป
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย
เหนื่อยกับเรา
มันเหนื่อยกว่าเรา
เหนื่อยกว่าเรา
เยอะ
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 โอ้ ไอ้เหี้ยมันเยอะกว่ากู
ก็เพื่อนเพิ่งตายก็บอกอยู่
ไอ้ มันเหนื่อยมันเหนื่อยกว่าเราใช่แต่กูเหลือกูอยู่แค่นี้
เฮ้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อย
โอ้
เน็
เฮ้ยมันเยอะ
ยดีดีดีโดนยึด
กเน็กไปหาที่หลบก่อนไปหาที่หลบก่อน
โอ้ยอีกบาบาทอน
กำลังไปกำลังไป อย่าเพิ่งตายกันนะ
กูแตกแล้วเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ ออกมาเก็บฮิวก่อนโอ้ยเชี่ยนี่มันพิวดีกว่ากูชอบ
เมื่อกี้รีบย้ายไป
นึกว่าเพื่อนไงที่ไหนได้
ไม่หมายถึงว่ารีบย้ายเข้าเข้าไอ้นี่ไปหน่อยย้ายสลับไซส์อ่ะน่าจะต้องรอข้างนอกก่อนมันมีเวลานับถอยหลังก่อนไอ้นี่ไง
โอ้โหทีเดียวเลยว่ะไอ้ทอส สามสิบวิสามสิบวิเราต้องเอาคืน
กำลังไปกำลังไป โหบาบาทอส
โอ้
กำลังไปกำลังไป
อันติ มาแล้วจ้า
เอาแบบขอหมดขอหมด
โอ้ยไอ้เหี้ย
เออทำไมฝั่งกูตายอ่ะ
อือได้สอง กูตาย
อุ้ยโอ้โหจุ๊บไอ้นิกไม่ได้
เฮ้ยกูยึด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 อยู่ยึดอยู่
ยึดคืนยึดยึด
เฮ้ยบาทอเข้าไปบาทอเข้าไป
ยึดให้ได้
โอ้ยทางเกมไม่มีตัวเดียวเรื่องไงวะที่ตีได้
ถ้าทำชิบหายแล้ว
เออ
เหียดละ
ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยเว้ยเว้ยเว้ยเร็วเร็วเร็ว
สัตว์เอ้ยอุตส่าห์เข้าไปแบบอุตส่าห์ไอ้นี่เลยกู ถ่วงเวลาแม่งเสือกมี extra time อีก
อ้าวกูตาย
ไม่น่าทันแล้ววะ
โอ้ยกู
เอาทัน
เออ เออกูได้แค่นี้แหละ
อืม
ไม่ทันวะ
เฮ้ย
เอาวะ
ตึงตึงไอ้สัสเอ้ย
ตอนตอนย้ายอะยังไม่ต้องรีบเข้าไปในไซต์ก็ได้เพราะว่ามันยังนับถอยหลังเพิ่มอีก
อืม
อ๋อ
มันมีเวลมันมีเวลาล็อกอยู่อะ
สัตว์ต้องตัวเดิมไอ้เหี้ย
อี
ไปแล้วไอ้เหี้ยกูไประเบิดแล้วไอ้สัส <chuckles>
ทีมันไม่ค่อยนี่ไม่ไม่ค่อยอยู่เกาะกลุ่มกันเลยสัสเอ้ย ถ้าอยู่เกาะกลุ่มแล้วมึงจะบึ้มไม่ไม่งเรียงตัวอะไรเหี้ย
เมื่อกี้กูเจอกันแทงไอ้ฝ่ายมันกดอติอยู่กูเดินไปตีข้างหลัง <laughs> โคตรสบายอะ
กูก็โดนไอ้สัสกูก็โดนไอ้เหี้ย แล้วสิ่งที่แบบพอกูพอพอเครื่องบินกูระเบิดใช่ไหม
เอ
หันเข้ามากูตายแล้วแล้วไอ้ไอ้ ไอ้ไบค์แม่งยืนอยู่ข้างหน้ากู
อืม
เรื่องวัด เศร้า
site A site A
มันมันพูดว่า I need to reload ต้องการ reload แต่มันกด reload ไปแล้ว
อืม
โอ้ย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 
เอออยู่กับกูสองตัวกูลากออกมาจาก A ให้หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมีมันมีคนหลอยหลัง
อ้าว เหี้ยแล้วมึง
โอ้ยโอ้ย
มันมันบ้านมันเกิดข้างๆเว้ยไม่ใช่หลอยหรอก
โอ้ย
กำลังไป
<laughs>
ไม่มันมันอ้อมมาฝั่งที่เราเกิดอ่ะ เพราะกูอยู่หน้าบ้านตัวเองไอ้เหี้ย
ไอ้เน็กมันไปเล่นข้างใน <laughs> ไม่เนียนเน็กไม่เนียน <laughs>
โอ้ยตัวอะไรโอ้โหไอ้เหี้ยมันเข้ามาตอนไหนวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
บาบาทอส
เออ เฮ้ย
อืม
ทำไมมันได้ A ไปหมดเลยวะ รีบ เออกำลังไปกำลังไป
อ้อกูตาย
ไปไปเลย
กูไปเอง
ไม่เนียนเหรอ
ไอ้เนียน
ไอ้เหี้ยกูหิวไม่ทัน รอไปก่อนรอไปก่อนไปไปหลังเข้า โอ้ยถามจริงเธอกี่ตัววะเนี่ย
โอ้ย เหี้ยบาปะท้อนแม่ง ไอ้สัตว์เอ้ย
เออ วาทอนแม่งเอาเรื่องที่หายเลย
ย้ายมารอบบีนะ
ดีดีย้ายไซส์ย้ายไซส์
ไป
มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ยังมีโอกาสอยู่ ข้างหน้ามีเยอะนะเว้ย
ไม่เยอะเหรอ ไม่เยอะเหรอ
<laughs>
เก่งมากเก่งมากเลยเนี่ยสุดยอดเลย
เขาหนีมึงมาแล้วแหละเจอกูดิ
โอ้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 เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวดูว่าเลย
โดนไอ้เหี้ยนั่นน่ะ ใครชุบกูวะ เป็นที่พูด
โอ้ยกู reload กู reload โอ้โหบาบาทอนอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งตัวน่ารำคาญแห่งยุคเลย
อืม
จะอยู่พร้อมแล้ว
จริงๆกูว่าการที่ว่าไม่ปล่อยซ้ำมันตอนมันตายน่าอาจจะดีกว่าก็ได้นะ
ให้เพื่อนมันชุบใช่ไหม
ไม่ได้ให้เพื่อนมันจุบให้มันเกิดยาก เสียเวลาตอนก่อนจะตาย
เออโอ้ยโอ้ย
แต่ไม่รู้ว่ามันนับยังไง เฮ้ย ห้าวิห้าวิฮิว
โอ้ย
ข้างบนแม่งยิงต่ออย่างเดียวเลยวะ
กูตุยกูตุยกูตุย
แป๊บแป๊บ
อ้อกูตาย
โอ้ตายเหมือนกันวะ
เนียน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 
สวยสวยสวย
อยู่ได้อยู่
เออเพื่อนเรา
ไปเอไปเอ
เอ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 
หลังมึงเลยเน็กข้างๆขวามึงเลย
กูเห็นแล้วแต่แบบมัน
ค่อยๆกลับมา
ไอตัวนั้นมันยิงง่ายกว่าไอตัวข้างหน้ากู
โอ้แม่งยิวเว้ย
โอ้ยตัวข้างหน้ายิงไงไอ้สายตาสั้น
นิดเดียวโอเคตายแล้ว
ไม่กูถือบาซูก้ามึงไม่เข้าใจหรอก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันจะตายแล้วไงมันจะไปฮิวไง สรุปกูเล่นจิมน่าจะดีสุดแบบนี้
สี่สามสองหนึ่ง หยุดโอเค
มีตัวอยู่กูอยู่
<laughs> ไม่แถบกาก
โอ้ยกดผิด
เทิร์นเอเอเอซ้ายซ้าย
โอ้โอ้จะตายจะตาย
ตายหนึ่งยิงแล้ว
ห้าวิฮิวห้าวิ
ตายสอง
พอกูตาย
โอ้โหมันไม่ให้โอกาสกูได้ชุบเลย
ฮิวแล้วฮิวแล้วฮิวแล้ว มันจะจุบยากอยู่ เข้ามาเยอะแล้วเข้ามาเยอะแล้ว
กำลังเข้าโอ้ยกู
ช่วยหน่อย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 
เข้ากูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มาแล้ว
สวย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 
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ความช่วยเหลือมาแล้วไม่โดนเหี้ยอะไรเลย
อืม
ไอ้เหี้ย
เมคขวาขวาระวัง
กูจะตาย
หลังหลบหลบหลบ cover cover ฮิวฮิวฮิว
กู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 
ฮิวไปแล้วฮิวไปแล้ว
โอเคโอเคกูจุกอยู่กูจุกกูจุก
อ๋อฮิวหน่อยครับใครก็ได้
ไม่มีครับโลกหมดอายุอยู่
ฟรีฟรี ไปละไปละ
อยู่ไหนวะ หิว ขู่ไก่เน็กที่ประจำ
ระวังนะ ไอ้เว้ยข้างหน้ามันมีตัวหนึ่ง
มาให้มาทอนมาแล้วมาครับข้างบนข้างบน
ตัวแบบ
ลงมาลงมาข้างล่างแล้วไล่ตัวข้างนอกอยู่ ไป
หยุดได้แล้ว
หยุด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 
ตรงนี้เป็นของพวกเรา
เป็นเหี้ย อ่ะ
เพื่อนเราแม่งเดินมาไม่ถึงเลยเหี้ยตายสองเครื่อง
ตรงนี้เป็นของพวกเรา
ระวังหลังระวังหลัง
โอ้ตายอยู่สามตัวยึดไว้ยึดไว้เออมันเสียเวลา
ระเบิดโซนระเบิดโซน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยอติอติ มึงคิดว่ามีคนเดียวเหรอไอ้สัตว์
ยึดไว้ยึดไว้เออร้อยร้อยร้อย
เออ
โอ้
ร้อย
เออเออ
จ่าย
ทำไมมันไม่ร้อยวะเฮ้ย
สู้ๆนะเพื่อน กำลังไป
ไปพวกมึงเฮ้ยเฮ้ยใครฮิวใครฮิวได้มีมีไหมคนฮิวอะเออเออเออ
กูกำลังมา
กำลังไปกำลังไป
เออกูตาย
กูก็ไอ้เวยอยู่โคตร
ไปเติมไว้อยู่
นิดเดียว
นาน
ไปเติมไว้อยู่
โอ้
ไปเติมไว้อยู่ regroup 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 regroup
นิด เดียวไอ้เหี้ย
ยึดกูยึดแล้วกูยึดอยู่เออ
รีก่อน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 
กูกำลังไปกูกำลังไปพวกมึง
โอ้
เว้ยเราจะทนไม่พอวะความช่วยเหลือมาไม่ทัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกับเน็กแบบอยู่สุดๆแล้วอะเมื่อกี้อะ
อยากเอาอ่ะ
กูก็อยู่กูไปคนแรกเลยแล้วพูดอย่างนั้นนะ
กูมองไม่เห็นมึงเลย
ไปหลังเข้าระวัง
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เห็นได้ไงก็ไปคนแรกเลย
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยตัวแม่งน่ารำคาญจริงๆนะ
ไม่เราจะ
โอ้โห
ไม่เราจะแพ้แบบนี้ไม่ได้
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่เราจะแพ้แบบนี้ไม่ได้ เออเออเออ
กูขึ้นมาก่อนมึงอะ
เอาสวยสวยสวย
ตอนแรกมัน
ไป
ตอนแรกมันก็ไอ้นี่อยู่นะเอาไป
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้การแทงข้างบนอ่ะต้องเอามันลงก่อนไอ้เหี้ย
ให้กูขึ้นไปเอาให้ไหม
ได้ก็ดีนะ
โอ้ยเหี้ยเลยกูตาย
เหี้ยแล้วตายหมดเลยชิบหายแล้ว โอ้โหไม่ได้นะไม่ได้นะ
เออกูตาย
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ อย่า กูลงไปอย่าแพ้นะ
ไปตัวนั้นจะตายแล้วไปตัวข้างหลัง
โอ้
โอ้ ไอ้เหี้ยดีอีกแล้ว
ไอ้มีคนทุบกู เอาสวยดิ
โอ้ย
โอ้
ตายตายตาย
กูแตกกูแตก โอ้ย ไปสิ
กูยืนอยู่
ไป
ต้องการความช่วยเหลือ
กำลังไป
กันแทงตายเออกูก็ตายเหี้ยเอ้ยแลกกัน
อ๋อกูตาย
โอ้ยแพ้เย้
ไอ้
โอ้
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
Guess this one got away from us.
มันไม่มาสักทีเว้ยสองตัวนั่นน่ะ
โอ้ย
มันมันพลาดตอนห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
โอ
เพื่อนมันไม่รู้ว่า
้
regroup อะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อัดเข้าไปอย่างเยอะเลยเหี้ย
กูกับไอ้เน็กอยู่ตั้งนาน
เอาไหวพี่ชื่อมาเยอะ เอ็ม วีพี
โอ้ก็ดูดิกูกูใช้อันติคิวแปดคนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้เหี้ย
เหี้ย
แม็กคิวสแต็กกูสิบสอง
โอ้ย
เล่นอย่างยาก
ไอ้เหี้ย
เกือบละนิดเดียว
อืม
นิดเดียวนิดเดียว
เอ็กต้าทาวนี่แม่งเหี้ยจริงๆ
นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรเพื่อนนิดเดียวนิดเดียว